ข่าวอยุธยากล้องวงจรปิดปิกอัพตู้ทึบชนกับรถจักรยานยนต์สี่แยกตำบลลำไทรอำเภอวังน้อยจังหวัดอยุธยาเสียชีวิตหนึ่งรายญาติเดินทางยื่นหนังสือคปภ.จากประกันภัยของคู่กรณีที่ไม่จ่ายเงินที่ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายนิรันดร์เบ้านอกอายุ สี่สิบสาม ปีพี่ชายผู้เสียชีวิตจากการเกิดอุบัติเหตุบริเวณถนนลำไทรอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่มีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้หลังจากรถจักรยานยนต์น้องชายขับมาทางตรงและรถกระบะตู้ทึบออกไปกลางสี่แยกตัดหน้าทำให้รถจักรยานยนต์ชนชนเข้าที่บริเวณด้านหน้าของรถช่วงล้อจนล้มลงและเกิดหัวกระแทกพื้นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสหลังจากนั้นได้เสียชีวิตในเวลาต่อมาที่โรงพยาบาลวังน้อยอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลังจากเจ้าหน้าที่มูลนิธิพุทธไทยสวรรค์ได้ปั๊มหัวใจเพื่อช่วยชีวิตแต่ไม่สำเร็จเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งกล้องวงจรปิดบันทึกไว้ญาติได้เดินทางมาพร้อมกับทนายเพื่อมาร้องเรียนกับคปภ.หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อมายื่นหนังสือขอความเป็นธรรมในครั้งนี้เนื่องจากทางประกันภัยเจ้าของรถที่เกิดเหตุเป็นคู่กรณีล่าช้ากับการจ่ายเงินการช่วยเหลือหรือเงินของประกันซึ่งเป็นคู่กรณีรถปิกอัพตู้ทึบที่ชนกับรถจักรยานยนต์จนเกิดเสียชีวิตดังกล่าวเพื่อให้เร่งรัดจ่ายเงินค่าทำศพรวมทั้งกับผู้เสียชีวิตด้วยเนื่องจากตนเองก็ต้องนำรถไปเข้าไฟแนนซ์เพื่อนำเงินมาจัดงานศพเพราะผู้เสียชีวิตนั้นซึ่งเป็นน้องชายและเป็นเสาหลักของครอบครัวและยังมีลูกสาวอายุสิบปีที่กำลังเรียนอยู่พ่อของตนที่มีอายุมากที่ป่วยอยู่ด้วยที่จะต้องคอยดูแลเคยมีการไกล่เกลี่ยกันที่โรงพักสภอ.วังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปรากฏว่าหลายครั้งก็ไม่สำเร็จจึงได้เข้าให้ทนายเข้าช่วยเหลือในครั้งนี้เพื่อมายื่นหนังสือให้กับคปภ.ในการช่วยเหลือแต่ก็ไม่สำเร็จตนยังบอกอีกว่าเรื่องนี้ก็ต้องอดทนและสู้ต่อไปเพราะต้องการให้ประกันเยียวยากับครอบครัวน้องชายที่เสียชีวิตแต่ก็ยังไม่ได้เงินสักบาทได้เพียงแต่พรบของมอเตอร์ไซค์ที่มาช่วยงานศพเท่านั้น สามหมื่น บาทมาจัดงานศพและตนกู้ยืมเงินเขามาโดยนำรถไปเข้าไฟแนนซ์ขณะที่ทนายของผู้เสียหายได้บอกว่าส่วนในเรื่องนี้มันก็เป็นการช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนและบริษัทประกันที่ทำให้ไว้สมควรจะต้องมีการเยียวยาหรือจ่ายบ้างแต่ทางผู้เสียหายเรียกไปหนึ่งล้านบาทเพราะมีผู้เสียชีวิตส่วนผู้ที่เสียชีวิตนั้นที่ถูกอ้างว่ามีการดื่มสุรามาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งในการขับรถแต่ผู้เสียชีวิตก็ไม่ได้ขับรถไปชนกับใครเนื่องจากขับรถมาทางตรงปกติถ้าหากรถปิกอัพไม่ไปตัดหน้าหรือออกไปก็คงไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นเนื่องจากเป็นทางตรงและมีรถคันอื่นก็ยังวิ่งตามกันอยู่แต่ตอนนี้ทางประกันภัยไม่ยอมจ่ายอะไรเลยและมาไกล่เกลี่ยกันก็ไม่ยอมแต่อย่างใดก็จำเป็นต้องขึ้นไปทางศาลให้ตัดสินอีกทีส่วนทางด้านผู้อำนวยการคปภ.
บอกว่าความจริงต้องมีการพูดคุยกันก่อนแต่เรื่องนี้ตามหลักทางประกันก็ต้องมีการเยียวยาจ่ายบ้างแต่เรื่องนี้มันเกินอำนาจของทางคปภ.หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนื่องจากมันเป็นเรื่องที่เกินนำมาถึงเราแล้วแต่เรื่องนี้ก็ต้องไปสู้กันชั้นศาลแน่นอนว่าเรื่องเป็นอย่างไรและผิดถูกอยู่ที่ศาลตัดสินดังกล่าว
แจ้งพรปภครับ ทำเรื่องให้ครับ
อืม
เพราะว่าเขาไม่ยอมจ่ายพวกเราเลยสักบาท
อืม
ที่ประกันห้าแสน สบายใจใจห้าแสนถึงไม่จ่ายสักบาท
อืม
มันไม่ใช่ครับ เราไปฟ้องสนแล้วเขาก็ว่ารถกระบะผิด
ครับ
แต่ว่าเขาก็เฉยอยู่นะ
นานยังครับ
จะเข้าสามเดือนแล้วครับ
ครับ
สามเดือนกว่า
อืมเขาบอกเราทำไมถึงไม่จ่ายเพราะอะไร
อ้างว่ามีสุราในขับเวลาเมาประมาทแต่ว่าไม่ใช่ถ้าคุณไม่ตัดหน้าเขาเขาก็ไม่ตาย เขาก็ขี่ผ่านไม่ได้เนี่ย
จริงๆรถมันขับมาอย่างไร
ก็ขี่มาทางตรงครับขี่มาก็หกสิบ
ครับ
หกสิบ
คือใบใบที่บริษัทบริษัท
เขาก็รอใบพิสูจน์หลักฐานนิติเวชมาให้ดูว่ามีอะไรบ้าง รอใบเดียว มาแล้วก็มันเดิมไม่ยอมจ่ายให้เราเนี่ย อ้างว่ามีสุราอยู่ในเลือดเยอะ แต่ว่าทางร้อยเวรก็บอกว่าไม่เกี่ยวกันตีเป็นศูนย์ไป
อืม
ว่าเราไม่ได้ประมาท คุณประมาท
จริงๆจริงๆเขาขับมาทางตรงเลยนะ
ใช่ครับบางตรงปกติครับ
อืม
บางตรงปกติทีนี้รถก็ออกมาจากซอยทางแฟลต เขาก็ มองแต่ฝั่งซ้ายเนาะ
อืม
ฝั่งขวาไม่มองนี้เวลาออกมาปุ๊บเขาก็ออกมากลางเส้นพอดีเนี่ย
อืม
เขาก็ชนเขาก็เบรกเบรกรถเราก็ถลายไปหารถเนี่ย
เหมือน เหมือนตัดหน้ามาเลย
ครับถ้าไม่มาเขาไม่ชนครับเพราะว่ารถมาประมาณสิบเมตรเนี่ยใครเบรกอยู่
อืม
ออกมาก็เบรกทันรถก็เสียหลักถลายไปหารถ มาก็ถูกกับล้อแม็ก
ครับตอนไปที่คุยตอนนั้นอ่ะ นานเนี่ยประมาณที่บอกสามเดือนอะ
ตั้งแต่ ตั้งแต่วันที่ห้าตั้งแต่ยี่สิบห้ามีนาคมคุย คุยยาวมาเรื่อยครับผัดหนึ่งผัดสองผัดสามมาเรื่อยครับ
แต่เขาตกลงกันให้เราไหมตอนนั้น
เขาก็รอรอใบพิสูจน์หลักฐานมาให้ให้เคลียร์กันครับ มาก็เหมือนเดิม
ตอนนี้เราได้ใบที่สุดท้าย
ได้
ได้แล้วแต่เขาจ่าย
อย่าง
ไม่จ่ายแล้ววันนี้เรามาทำอะไรบ้าง
ก็มาร้องเรียนครับทางคปบครับ ให้เป็นธรรมให้ครับว่าขอให้ไม่จ่ายเราที
อืม
เราก็เสียหาย
อันนี้ ผู้เสียหายผู้เสียชีวิตด้วย
เสียชีวิตครับ
อายุเท่าไหร่นะครับ
อายุสี่สิบเอ็ดครับ
อืมแล้วช่วงนั้นไปไหนมาครับผู้เสียชีวิต
ก็เลิกงานครับเลิกงานมา
เลิกงานนะ อืม โอเควันนี้ก็เลยพาทนายมา
ครับทนายให้มาช่วยครับเป็นนายที่ปรึกษากฎหมาย ทางบริษัทครับที่คนตายครับทำงานอยู่
ถ้าหากตรงนี้ยังมีการตกลงไม่ได้เราทำไงต่อ
ยังไม่รู้ครับจะไปต่อครับ ต้องสู้ต่อไปครับ แต่ว่าให้มันจบไปก็ยิ่งดีครับ
ครับ
เราไม่ขออะไรมากขอแค่สองอย่างนี้เองพรบกับ หมดใช้จ่ายครับ
ครับ
ห้าแสนห้าแสนครับ
ตอนนี้เขาไม่ได้ให้อะไรเรามาเลย
ยังนะครับก็มีแต่ที่ว่าช่วยเหลือมาสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าค่าอะไรอ่ะ
ค่าทำศพครับ
ค่าทำศพเฉยๆพอ
ที่ทำบุญที่บ้านครับ ตอนไปให้แค่ห้าพันแต่เรามาขอที่ร้องเรียนที่นี่สนอีกให้อีกสองหมื่นครับ
อ๋อ
เป็นสองหมื่นห้า
พอ
ไม่พอ อันนี้ก็ต้องใช้ต้องกินเปิดเทอมลูกก็อีกอะไรอีก
ก็เลยมาขอความเป็นธรรมตรงนี้
ครับ
อืมอยากให้เขาทำอะไร
อยากเขา ยอมรับผิดสภาพยอมรับผิดก็จ่ายเรามาเนี่ยครับไม่ได้จบไปเพราะว่าคนตายไปแล้วทำอะไรไม่ได้ นี่ก็ ต้องรอความถูกต้องให้ ต้องให้เขาจ่ายครับ
อืม
เพราะว่าตรงนี้ยังไม่จ่ายสักบาทครับ ต้องรอทางประกันเขาจ่ายให้
อืม
แต่ว่าเราต้องรอไม่รู้วันไหนครับ
อืม
รอนานเกินแล้วครับ
อืมตรงนี้เห็นว่ามาแล้วก็หวัง
หวังครับว่าจะได้ก็ไม่ได้ครับวันนี้
อืมแล้วทำไงต่อ
ก็ต้องสู้ต่อครับ จนกว่าจะได้ครับ
แล้วคนที่เสียไปก็ยังไม่ได้ตังค์เลย
ยังนะครับ ตอนนี้ก็ลำบากอยู่ครับ ครอบครัวลำบากอยู่
เป็นไงบ้างนะ
ก็เยียวยาเงินไม่มีใช้เท่านี้ครับติดหนี้สินอยู่ครับ
อืมเท่าไหร่เยอะ
เยอะอยู่ครับ ไหนเอารถไปค้ำกันใช้จ่ายลงหน้าครับเนี้ย
อืมเพื่อมาสู้คดี
ครับ
อืม แล้วเห็นว่าทนายก็พยายามช่วย
ก็ต้อง ก็ให้ทนายเขาช่วยครับเป็นเรื่องให้ทุกอย่างครับ
อืม เรามองยังไงอะมอง
อันนี้เรามองว่า ไม่รู้ว่าจะได้ไม่ได้ต้องให้ทนายเขาช่วยอย่างเดียวครับ เราก็ไม่เก่งเรื่องนี้ครับ
เราลดมาตรการเพื่อแจ้งทนาย
รถไปมาใช้จ่ายมาใช้จ่ายบ้างครับในครอบครัวครับเยียวยาหลายปีก่อน
อืม
เอาไปกินงานไปโรงเรียนบ้างในเสื้อผ้าใน งานศพนี่ครับ
อ๋อ
ต้องมาเซ็นมาก่อนเซ็นพวกพวกแขกมาช่วยงานศพนี่ครับ
อ๋อคือเรามาทำตรงนั้นหมดเลย
ครับผม ครับจ่ายเป็นศพครับ ตอนนี้ก็ลำบากมากครับตรงนี้
วันนี้มาก็หวัง
หวังบางจะได้ก็ ไม่มีคำตอบครับยังเงียบอยู่เหมือนเดิมครับ
ก็ต้องสู้
สู้ต่อไปครับ
นะครับเดือนที่แล้วนะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ของบริษัทประกันนะครับในฐานะที่เป็นผู้เอาประกันภัยรถคันที่เป็นคู่กรณีกับคุณประพันธ์ที่เสียชีวิต นะครับในวันนี้เจรจากันแล้วเนี่ยปรากฏว่าประกันภัยก็ยังโต้แย้ง ในส่วนที่เขาเขาโต้แย้งนะครับก็คือว่าผู้ขับขี่ ขับขี่รถมีส่วนประมาทด้วย นะครับทางนี้ทางเราก็ ก็ ก็เอาตามที่นั้นก็คือยุติในส่วนของการร้องคอพวันนี้แต่ทีนี้ ทางทางเราเนี่ยก็ดำเนินการต่อไปก็คือ อ่า ก็คือร้องในส่วนที่ เข้าเหตุประเบียนการจ่าย ที่กพเองในวันนี้นะครับแล้วก็ส่วนคดีอาญานี่ก็จะติดตามผลต่อไปกับพนักงานสอบสวนสภ.วังน้อย นะครับโดยเร่งฟ้องผู้ขับขี่รถคันที่เอาประกันกับบริษัทประกันภัย
ครับ
นะครับ คือพนักงานสอบสวนก็ต้องฟ้องส่วนเราก็จะเข้าไปเป็นโจทก์ร่วมในคดี
ครับ
นะครับตามสิทธิตามกฎหมายแล้ว ในทางแพ่งนี่ก็คาดว่าจะพิจารณารวบรวมสำนวนนะครับเพื่อที่จะฟ้อง สิทธิ์เรียกทางแพ่งโดยไม่ต้องรอผลคดีอาญาเพราะผล ผลการสอบสวนของพนักงานสอบสวนค่อนข้างจะชัดแล้วว่าผู้ขับขี่รถ กระบะเนี่ยเป็นฝ่ายประมาทนะครับ
อืม
ก็ประมาณนี้ครับวันนี้ก็ยังไม่ได้ข้อยุติก็ดำเนินการต่อไปครับ
เห็นบอกว่าจะไปถ้าเกิดไม่ยุติก็ต้องขึ้นศาลอะไรกันด้วยนะครับ
ก็ก็ต้องอย่างที่บอกกล่าวมาเบื้องต้นครับว่าคดีเนี่ยมันก็ต้องไปสู่สู่ศาลในคดีอาญาก็คือเขาต้องฟ้องไปในฐานขับรถประมาทให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
อืม
นะครับทางผู้เสียหายก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นคำร้องขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมตามกระบวนการของกฎหมาย นะครับแล้วในคดีแพ่งในมูลละเมิดเนี่ย ก็ต้องฟ้อง แยกต่างหากก็คือแยกแยกคดีละเมิด นะครับก็ต้องฟ้องเลย
เห็น เห็นที่บอกว่าเออการประกันนี้มันต้องมีความเสี่ยงบ้างจริง
การประกันภัยเนี่ยตามกฎหมายประกันภัยเนี่ยนะครับมันก็มีสองส่วนคือส่วนส่วนแรกเลยก็คือ ประกันภัยภาคบังคับก็คือพรบ นะครับถ้าพรบนี้ตามหลักหรือตามคำสั่งของคปภเองเนี่ย ก็คือเมื่อมีผลคดีพนักงานสอบสวนชี้มูลคดีหรือแจ้งข้อกล่าวหาแล้วผู้ขับขี่รถคันที่เอาประกันภัยให้การยอมรับแล้วเนี่ย ในส่วนประกันภัยที่ที่เอาประกันภัยเนี่ยก็ต้องนำเสนอหรือจ่ายไม่จ่ายเรื่องนะครับต้องจ่าย
แล้วพรบได้ยังฮะ
ยังครับยังไม่จ่ายครับ
เราก็ดียังไม่ได้จ่ายเลยเลย
ยังครับยังไม่มีการจ่ายครับ
ผมคือไม่ได้อะไรสักบาทเลย
ยังไม่ได้อะไรสักอย่าง
เพียงแต่ได้ค่าทำศพมา
นะ ตัวนี้เนี่ยก็คือทางผู้ขับขี่เขาช่วยเหลือเป็นมนุษยธรรมครับ
อืม
นะครับ
แต่เรื่องประกันอะไรยังไม่ได้
ประกันภัยยังไม่ได้ยังไม่เคยมีการจ่าย
อย่างนี้ก็ต้องสู้กันต่อ
นะครับ ก็ต้องว่ากันต่อ ครับผม
ส่วนพนักงานสอบสวนสภ.วังน้อยอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุในครั้งแรกในวันที่เกิดเหตุวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาก็ได้มีการตรวจสอบพบว่าผู้เสียชีวิตมีสารแอลกอฮอล์จริงแต่ในเรื่องนี้ทางผู้ที่เสียชีวิตจะมีความผิดแต่ในเรื่องขององค์การเสียชีวิตนั้นก็ไม่ได้เกิดจากขับไปชนรถคนอื่นและภาพในเหตุการณ์เป็นลักษณะรถปิกอัพทึบออกไปทางกลางถนนช่วงสี่แยกลักษณะเหมือนตัดหน้ารถจักรยานยนต์ที่ขณะขับมาด้วยความเร็วเพราะตรงนั้นเป็นทางแยกแต่ไม่มีไฟแดงแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้จะต้องไปสู้กันทางศาลตามกล้องวงจรปิดเพื่อให้ศาลตัดสินดังกล่าวในความถูกต้อง
อ๋อเขาให้พี่เข้าไปข้างในใช่ไหมโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวผมรอข้างนอกพี่